สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็มา อยู่กับเครื่อง คว้านนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ เครื่องคว้าน นี่เปื่อยเลยระยงระยาง อันนี้ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ นี่ ที่จริงอันนี้ก็เพิ่งทากาวเนี่ย เห็นไหมทากาว นี่ก็เพิ่งทากาว นะครับเพิ่งจะประกอบเลย หยุดงานไป1วันเต็มนะครับ ดีนะครับว่ามาคว้านแล้วมันมามีปัญหาตอนเย็นนะครับ ก็ ใช้งานมาคว้านมาน่าจะหลายพันตัวครับ เป็นพันหลายพันนะครับ ก็เกิดการนะครับเขาเรียกว่าเฟืองสึกนะครับ บูทเฟืองสึกนะครับ ก็เดี๋ยวมาให้ดูกันบูทเฟืองนะครับ นี่ตัวนี้ ผมคว้านจนชนิดที่แบบว่า เรียกว่าอะไรดีอะ ขนาดเหล็กยังสึกอะครับ เรื่องของสายพานเรื่องของมีดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเปลี่ยนไปหลายเส้นแล้วนะครับ มาดูวันเหล็กตัวนี้ เหล็กตัวนี้ก็คือเหล็กเพลานะครับ แข็งเลยเนี่ย มีเฟืองอยู่นะครับ ดีเลยเนี่ยตัวนี้แข็งชุบแข็งเลย นะครับ แต่เฟืองเพลาตัวนี้มันจะคอยหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับ มันจะหมุนหมุนหมุนอยู่นะครับ เวลาเครื่องหมุนเนี่ย นะครับ ตรงเนี้ยมันจะหมุนต่อตัวเนี้ยหมุนอยู่ตลอดเวลาเป็นเพลาตัวนี้ นะครับ ทีเนี้ยมันก็ต้องเลื่อนขึ้นลงได้นะครับ เวลามอเตอร์เนี่ยหมุนนะครับ ผมก็ใช้ไปใช้ไปครับ อยู่ๆก็เปิดเครื่องแล้วมีดมันไม่หมุนครับ มอเตอร์หมุนอะไรก็หมุนนะครับ ผมก็รื้อดูนะครับ ทั้งวันเลย นะครับ ปรากฏว่านี่ครับเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเฟืองตัวนี้ออกมาให้ดูนะครับนี่ครับเฟืองมันจะต้องเนี่ยเครื่องมันจะต้องหมุนด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้มันดึงสายพาน2เส้นต่อหัวเพลาคว้านนะครับ แล้วมันก็จะต้องหมุนไปนะครับ แล้วมันก็จะต้องเลื่อนคว้านลงไปเรื่อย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 แบบเนี้ย ครับ แล้วก็ถึงเวลาก็ดึงขึ้นนะครับ มาตั้งใหม่นะครับ แล้วก็คว้านลงไปเงี้ย มันจะต้องหมุนอยู่เงี้ย แต่ตัวเหล็กเนี้ยจะอยู่กับที่แกนมันนะครับ นี่ ผมคว้านจนมันชนิดที่แบบว่า มันไม่เหลือเลยครับ เฟืองนะครับ เนี่ยดูดิ <laughs> กลมบล็อกเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้มันเป็นเฟืองนะ ด้านในอ่ะนะครับ นี่ ก็สรุปว่า เวลาเปิดเครื่องไปนะครับ หมุนแต่แกนครับ หัวเพลาคว้านไม่หมุนครับ โอ้โห ตอนแรกผมคิดว่าโอ้เสียตังค์แน่เลย ซื้อแท่นใหม่อีกตัว200,000กว่านะครับ ที่ไหนได้ครับ เฟืองรูดเฉยๆครับ ตกใจหมดเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาซ่อมนะครับ มาซ่อมนะครับทำคลิปวิดีโอซ่อมกันนะครับ ซ่อมบำรุง นี่ตัวนี้กึ่งขึ้นมาใหม่ นี่เห็นเฟืองไหม มีเฟืองนะครับ นี่ ตัวนี้เขากึ่งขึ้นมาใหม่นะครับ มีน็อตล็อกนะครับ มีตัวหนอนเสร็จเลยนะครับ ของเก่ารู้สึกว่าตัวหนอนจะกระเด็นหายไปไหนไม่รู้นะครับ นี่อันนี้เดี๋ยวเก็บก่อน อันนี้แพงนะครับ ตัว 6,500 นะครับ เนี่ยเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เอาไว้วัดค่านะครับ ตอนคว้านละเอียดมากเลยนะครับ เปิดก่อนครับลูกค้าก็ รอหน่อยนะครับช้าไปวันเดียวไม่เป็นไรครับเพราะว่า โรงกลึงเรานะครับทำจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ วันพระวันโกนวันลอยกระทงวันออกพรรษาวันเข้าพรรษา นะครับ วันวาเลนไทน์นะครับวันเชงเม้งวันตรุษจีนวันไหว้วันศาสตร์ร้านเราไม่หยุดเลยนะครับจะหยุดเฉพาะวันที่เครื่องมือมีปัญหานะครับเครื่องมือมีปัญหานะครับเนี่ยครับก็หยุดทำไปตัวนี้แหละนะครับแค่ตัวเดียวนะครับ แต่อันนี้นะครับ ผมไม่ได้ทำนะครับ ผมไปจ้าง <laughs> เขาทำมานะครับ นี่ ทำมาครึ่งวันนะครับเพราะว่าผมกลึงได้หมดเลย นะครับเนี่ยแต่ว่าผมเซาะเฟืองไอ้นี่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะทำแท่นเซาะเฟืองแบบนี้แล้วนะครับ เพราะว่าเวลามันมีปัญหาเนี่ยมันไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ต้องวัดขนาดนะครับวัดเฟืองว่าเฟืองมันกี่ร่องนะครับนี่ครับ เนี่ยวางเทียบกันนะครับ อันนี้มีเฟืองอันนี้เฟืองใช้จนสึกหายไปเลยนะครับ เกลี้ยงเลยนะครับ ไอ้ลูกปืนเนี่ยก็มีขายนะครับตามท้องตลาดวัดเบอร์ไปอย่างเดียวแต่เฟืองตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็คือเราต้องดัดแปลงเอาเองอะนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าผมมีแท่นเซาะเฟืองนะสบายเลยนะครับ ผมจะตัดตรงเนี้ยกลึงตรงเนี้ยออก นะครับหรือว่ากลึงเนี้ยออกนะครับกลึงเป็นบูทเป็นเฟืองเนี้ยอัดเข้าไปแล้วก็ออกนะครับออกแล้วก็กลึงเอาให้มันแบบแข็งแรงกว่านี้เลยนะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าใช้มาเกือบ10 กว่าปีแล้วมั้ง ตัวนี้นะครับเพิ่งจะเคยเปลี่ยนเคยซ่อมเนี่ยแหละนะครับสายพานเปลี่ยนไปหลายรอบแล้วนะครับ นี่ตัวนี้เราก็ใช้งานได้ปกตินะครับเพียงแค่เปลี่ยนตัวนี้ไปนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเปลี่ยนกันครับ ก็ หรือเช็คเฟืองด้านในหมดแล้วนะครับทีนี้มาดูขั้นตอนการเปลี่ยนกันนะครับนี่ครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับก็ จะวางไปท่านี้นะครับมันจะอยู่อย่างนี้นะครับเป็นสายพานดึงกันนะครับแต่ว่าเราต้องเอาลูกปืนออกก่อนนะครับนี่ตัวนี้ได้เป็นต้นแบบแล้ว นะครับต่อไปจะทำเก็บไว้สัก10 อันนะครับเผื่อมันพังมันรูดนะครับเพราะว่า ตัวอื่นอ่ะ ต้องสังเกตนะครับว่า ตัวอื่นอ่ะมันมีน็อตล็อกหมดเห็นไหมมีน็อตล็อกหมดไอตัวที่มีน็อตล็อกนะครับมันไม่ค่อยพังไม่ค่อยรูดนะครับเห็นไหม ร่องก็ร่องเป็นร่องเหล็ก นะครับร่องเหล็ก ไอสายพานเนี่ยก็เป็นเหมือนยางเหมือนพลาสติกยังไงยางมันก็ไม่กินเหล็กนะครับใช้มีแต่สายพานรูดก็ต้องเปลี่ยนสายพานนะครับไม่ค่อยมีเสียนะครับ ตัวอื่นก็เป็นร่องริม เป็นเฟืองมีน้ำมันนะครับทีนี้แหละไอตัวเนี้ย นะครับเป็นเฟืองที่มันไม่มีน้ำมันนะครับเพราะว่า มันอยู่กับอากาศแล้วก็ ฝุ่นละอองนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงทุกวันนะครับตัวเนี้ยตัวสึกเลยนะครับ ตัวสึกเลยไอ้บูทตัวเนี้ย ทีนี้ผมก็รู้แล้วอ๋อปัญหาแท่นคว้านเนี่ย มีแค่นี้แหละสึกอย่างอื่นไม่มีพังไม่มีเสียนะครับใช้ไปเถอะใช้ยันลูกบวชเลยนะครับทีนี้ได้ตัวต้นแบบเก็บไว้แล้ว นะครับก็เดี๋ยวกึงเก็บไว้เลยทีนี้เผื่อลูกค้าส่งงานมาทำนะครับงานจะได้ไม่สะดุดไม่ขาดตอนนะครับจะได้เดินงานได้ทุกวันนะครับเดินได้แบบ เรียบเลยนะครับไม่มีสะดุดเลยแบบวันนี้สะดุดไปครึ่งวันนะครับโอ้โห สะดุดไปครึ่งวันเนี่ยงานค้างเนี่ยครับ 20-30 ชุดเลยนะครับเนี่ยสะดุดไปวันหนึ่ง ตีปอกควานเสื้อไม่ได้นะครับงานฝางานข้อเสร็จหมดแล้วครับทีนี้รอส่งก็ส่งไม่ได้นะครับเต็มเลยทีนี้ นะครับก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนลูกปืนออกกันนะครับนี่อัดลูกปืนออกกันเลยนะครับ วิธีเอาลูกปืนออกนะครับอันนี้ก็ได้ความรู้นะครับ วิธีเอาลูกปืนออกนะครับผมก็จะใช้ หวีสับตัวนี้สั่งทำกันไปหลายสิบชุดแล้วนะครับใช้ดีมากนะครับ นี่เป็นเหล็กแหนบอย่างดีนะครับสั่งกันไปหลายช่างแล้วหลายคนแล้วนะครับ นี่เราจะเอามันออกนะครับมันแน่นเราก็ทำอย่างนี้นะครับ วางเข้าไปนี่ไม่ได้สับได้แค่ลูกปืนเขาเหวี่ยงนะครับลูกปืนแท่นคว้านก็สับได้นะครับนี่ วางอย่างนี้ นะครับแล้วก็อัดดันลงมาเลยนะครับมาดูกันงานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับหวีสับเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกปืนตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับสามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับหวีสับตัวนี้นะครับมีประโยชน์มากซื้อติดร้านไม่ได้นะครับสั่งทำได้นะครับวันสองวันก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ มาอัดดูกันนะครับอัดออกกันเลย นี่ เราจะเอาลูกปืนนะครับ นี่ดันออกเลยแหมถ้าไม่มีหวีสับตัวนี้ก็แย่เหมือนกันนะครับ โอ้โหนี่ไม่มีช้ำนะครับใช้งานต่อได้อีกยาวเลยลูกปืน ก็ตัวนี้เก็บไว้เป็นแบบเลยนะครับ จำไว้เลย อีก10 ปีนะครับ ต้องทำกลึงขึ้นใหม่นะครับประมาณ10 ปียิ่งควานเยอะยิ่งสึกไวนะครับ นี่ ตัวใหม่นะครับ เอาลูกปืนใส่นะครับ นี่ มันจะแน่นนะครับมันจะตึง มันจะไม่พอดีมันจะไม่หลวมเพราะว่าของพวกนี้ถ้าหลวมนิดเดียวนะครับหมายถึงว่าเครื่องสั่นเครื่องดังทันทีเลยนะครับเป็นแท่นคว้านนะครับ ต้องกินเหล็ก หล่อนะครับ ยิ่งควานเยอะก็ยิ่งสั่นยิ่งสั่นก็ยิ่งพังไวสึกหรอไวนะครับ นี่เพราะฉะนั้นมันต้องพอดีแล้วก็ตึงๆนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว มาต่อนะครับกันที่หัว แท่นคว้านเลยนะครับ อันนี้ใคร ผมเชื่อว่ายังมีไม่ทุกคนหรอกนะครับใครที่มีแล้วมันยังไม่พังยังไม่เจอปัญหานะครับ ก็ยังยิ้มอยู่นะครับเดี๋ยวใครเจอพังมีปัญหานะครับไปซ่อมทีโดนเป็นหมื่นแล้วจะร้องครับ ผมก็มาแนะนำนะครับว่า ทำให้ดูว่ามันมีอะไรเสียบ้างของผมเสียตัวนี้นะของบางคนอาจจะมอเตอร์เสียก็ได้ลูกนึงก็ หลายพันเหมือนกันนะครับ ข้างในก็มีเฟืองเกียร์นะครับแต่ของพวกนี้ส่วนมากถ้าเราใช้ มือเดียวหรือว่าใช้2มือนะครับก็ไม่ค่อยพังนะครับถ้าใช้หลายมือแล้วไปกระแทกมันแรงนะครับโอกาสพังมันก็เยอะ นะครับนี่ก็เป็นแนวทางนะครับเผื่อใครเป็นแบบผมเปิดเครื่องแล้วมันไม่ไปนะครับผมใส่เข้าไปแล้วนะครับนี้ผมจะใช้ค้อนนะครับเคาะเข้าไปนะครับ นี่ครับจะใช้ค้อนนะครับ ค้อนยางนะครับเคาะเข้าไป นะครับ นี่ค่อยๆเคาะซ้ายทีขวาทีนะครับเบ้าเขาต้องทำมาตึงๆอยู่แล้วนะครับจะใส่แล้วหลวมปุ๊บเลยนะแสดงว่าเสื้อสึกแล้วนะครับ เสื้อเบ้าปืนสึกนะครับอ่ะค่อยๆเคาะเข้าไปนะครับ นี่ครับก็สนิทแล้ว นะครับเรียบร้อยนะครับ หมุนดูก่อนตรวจทานก่อนนะครับ นี่เห็นไหม แค่มือหมุนมันยังลื่นขนาดนี้นะครับแล้วคว้านจะลื่นขนาดไหนนะครับนี่ครับ ด้านล่างก็หมุนเช็คดู อันนี้เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังเล็งมองหาเครื่องคว้านอยู่นะครับ อยากมีเครื่องคว้านนะครับมาช่วยงานในร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ขี้เกียจวิ่งไปลงกลึงแล้วก็รอนานแล้วก็ กลัวคว้านไม่ดีนะครับ ก็เก็บเงินซื้อเองก็ได้ครับชุดหนึ่งก็200,000 กว่าบาทนะครับต่ำๆ นะครับถูกๆเลยนะครับก็200,000 กว่าบาทนะครับดีๆหน่อยก็ ล้านกว่าบาทนะครับ ก็อันนี้เป็นชุดเล็กนะครับชุดถูกๆไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ตัวละแสนกว่าบาทนะครับ ถ้าซื้อตัวใหญ่ไม่ไหวครับคว้าน600,000 กว่าบาทนะครับยี่ห้อดีๆนะครับถ้ายี่ห้อไม่ดีเดี๋ยวคว้านไปเสียงานกำลังดีๆเยอะๆเสียสะดุดอีกนะครับ ไปไม่สุดอีกนะครับก็เลือกไหนๆจะซื้อแล้วซื้อดีๆไปเลยนะครับ ซื้อทีเดียวใช้ยาวๆนะครับมาต่อไปก็ใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ตัวล็อกด้านล่างนะครับ ล็อกกัน เพลาหลุดนะครับตัวนี้ มันก็จะใส่ยากนิดนึงเพราะว่าหมุนแล้วตัวบนหมุนตามนะครับมันลื่นมากนะครับ มันลื่นค่อนข้างลื่นเลยนะครับ เอาสายพานใส่เลยทีนี้นะครับ ก็ดูไว้นะครับเป็นแนวทางมีประโยชน์นะครับเครื่องคว้าน อย่างน้อยๆก็รู้แหละว่าวันหนึ่งถ้าเกิดมีเนี่ย ถ้าเกิดมันมีอาการแบบนี้เราจะซ่อมที่อะไรนะครับมันเป็นอะไรนะครับหรือว่าก็ดูกลไกมันไว้ก็ได้นะครับอันนี้ผมรื้อหมดทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดให้ผมยกไปซ่อมเนี่ย นะครับหรือให้เขามายกไปเนี่ยต้องเสียค่าน้ำมันเสียค่ารถสไลด์ นะครับเสียค่าเดินทางเยอะนะครับฟิตแท่นทีเนี่ยก็ น่าจะหลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับก็เรา ก็เป็นโรงกลึงเหมือนกันนะครับ เราก็ซ่อมเองได้ทำเองได้บางตัวที่ว่า เราทำไม่ได้นะครับเราก็จ้างเขาทำบ้างก็ได้นะครับ จ้างเขาทำบ้างเขามาจ้างเราบ้างนะครับซื้อเขาบ้างเขาซื้อเราบ้างก็อุดหนุนกันไปนะครับเศรษฐกิจจะได้ดีนะครับ ทีนี้นะครับ เห็นตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้เป็นลอกลูกลอกนะครับ <laughs> ทำเหมือนที่ตั้งศูนย์อะที่ดันสายพานอะของพวกรถยนต์ก็มีเอาไว้ดันสายพานหน้าเครื่องนะครับ ตัวนี้ ต้องมีไว้นะครับ เพราะว่าเอาไว้ตั้งสายพานเวลาสายพานหย่อนนะครับ จะไม่มีหางปลาไว้ตั้งเหมือนโซ่รถไอ รถเครื่องรถจักรยานนะครับ ตัวนี้ นะครับ จะเป็นแบบนี้เป็นลอกนะครับ จะเป็นลูกปืนคล้ายๆกับลูกลอกนะครับ จะดันด้วยแล้วก็หมุนด้วยนะครับนี้เราต้องขันให้แน่นก่อนนะครับ นี่ขันแน่นแล้ว นะครับ แล้วก็หมุนดู หมุนได้แล้วใช่ไหมครับ หมุนได้แล้วตั้งเข้าไปครับ นี่ตั้งศูนย์เข้าไป ด้านในจะมีอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นหกเหลี่ยมนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ มุมบนนี่เห็นไหมมีหกเหลี่ยมล็อกอยู่นะครับ วิธีตั้งนะครับ ก็ดันเข้าไป เราจะเอาสายพานประมาณไหนอะนะครับเอาแบบ ตึงๆนะครับ หรือว่า พอดีพอดีนะครับ ก็ได้นะครับ ผมจะเอาแบบพอดีพอดี เพราะดันตึงมากนะครับ เดี๋ยวมันหย่อนไวนะครับ ถ้าเกิดเอาพอดีเกินไป เดี๋ยวมันฟรีทิ้งอีกเวลาไปคว้านเสื้อตัวที่แบบ กินหนักๆเข้าอ่ะ มันไม่ยอมไปด้วยกันอีกนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขันล็อกไว้นะครับ ทีนี้ก็ลองหมุนดู นี่ครับ ขันล็อกแล้วนะครับ ทีนี้ ล็อกหัวตัวนี้นะครับ ไม่ให้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ สายพานจะได้ไม่กินร่องวีนะครับ จะได้ใช้งานนานๆ ไม่พังไวนะครับ เสร็จแล้วก็ขันนะครับประแจ L หกเหลี่ยมล็อกเลยนะครับ ทีนี้ไปไหนไปกันไม่มีหลุดแล้วครับ ตามแกนไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ขันประแจ L ล็อกไว้หกเหลี่ยมนะครับ ล็อกแกนไว้เลยนะครับ ไม่ใช่มาลืมล็อกนะครับคว้านไปหลุดนะครับสะบัดแท่นเทินพังหมดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เรียนมานะ ซ่อมเครื่องไอ้นี่แต่ผมคิดว่าผมทำได้นะครับ มันน่าจะ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ นี่ต่อไปก็ใส่แกน นะครับ เอาแกนใส่เข้าไปเลยนะครับ แต่ตอนใส่แกนเราต้องเอาหัวเพลาคว้านขึ้นมานะครับ ให้สุดนะครับไม่งั้นแกนใส่ไม่ได้นะครับ นี่ครับ ใส่ทางนี้ก็ ไม่ได้นะครับ นี่ครับ เนี่ยเข้าไม่ได้ เห็นไหม ถ้าใส่ทางนี้ก็ไม่ได้ผิดทางนะครับ ทางนี้ลงได้แต่ว่า ผิดทางนะครับ ไปไม่ได้ นะครับ ต้องนะครับ ยกหัวเพลาคว้านขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวหมุนก่อนนะครับ หมุนก่อน ดืดขึ้นไปนะครับ หมุนขึ้นไปหมุนขึ้นไปนะครับ นี่โอ้โหยาวมากนะครับนี่ครับ ทีนี้ก็ร้อยแกนเข้าไปเลยครับสบายๆเลย นี่ครับร้อยเข้าไป อ้าวติดอีกครับแหมติดอยู่นิดเดียว นะครับ ติดอยู่นิดเดียวนะครับ สงสัยนะครับ สงสัยนะครับจะต้องถอดตัวนี้ออกมาเอาแกนร้อยแล้วละครับเพื่อนๆ ติดครับ อ้าว ใส่ไม่ได้ครับขออภัยครับผิดสูตรนะครับถอดออกก่อน <laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะเอาแกนร้อยเข้าไปเลยนะครับ พร้อมกับเฟืองตัวนี้เลยนะครับมันจะง่ายกว่าเพราะว่าผมขี้เกียจปีนขึ้นไปถอดแล้วนะครับเพราะว่าแท่นมันสูงนะครับ ตอนนี้ก็ต้องแหงนหน้าแล้วนะครับถอดตัวนี้ก่อนแล้วแกนร้อยเลยนะครับ นี่ครับเราจะร้อยแกนเข้าไปก่อน นะครับแล้วถึงจะเอาตัวนี้ใส่ลงมานะครับแล้วก็ล็อกน็อตโอเคเสร็จแล้วครับแกนเข้าได้แล้วนะครับไอ้ที่ดีก็ตามนะครับจำไว้นะครับไอ้ที่ไม่ดีอย่าตามนะครับเดี๋ยวต้องมาถอดอีกรอบแบบผมนะครับ นี่ล็อกไว้นะครับตึงๆก็อยู่แล้วนะครับ นี่ เป็นไงนะครับหมุนได้แล้วทีนี้ยางข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี่ มีริมอยู่เห็นไหมมีริมอยู่ หมุนริมให้ตรงกันนะครับหมุนร่องริมให้ตรงกัน นี่ครับก็ ดูริมให้ตรงกันก่อนนะครับ นี่ เราเสียบเข้าไปนะครับตึ๊บ เสร็จแล้วตัวนี้ครับ ริมนะครับ ล็อกให้มันหมุนตามแค่นั้นเองนะครับไม่มีเกลียวไม่มีอะไรเลย ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลย ปึ๊บแบบนี้ แล้วก็เคาะหน่อยก็ได้นะครับ ให้มันเข้าไปสุดอ่ะ พอสุดแล้วก็คุมไว้ นี่ เป็นไงบ้างครับ พร้อมจะใช้งานแล้วนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กดูเลยเดี๋ยวเราเปิดสวิตช์เครื่องกันครับ นี่สวิตช์เครื่องเปิดแล้วนะครับอันนี้ก็ยังหมุนได้ นะครับปกติ หมุนได้ เดี๋ยวเราจะต่อลื่นด้วยนะครับเนี่ยครับหลังจากโมใหม่นะครับบิวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะต่อแกนแล้วนะครับ ใส่แกนตัวนี้เข้าไปแล้วแกนสับนะครับสับเดินออโต้นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะครับมืดแล้วนะครับ โหไฟเปิดไม่ได้แบตจะหมด <laughs> นี่ครับใส่แกนไปแล้วนะครับ แกนตัวเนี้ยนะครับคือ แกนออโต้ต่อกับเกียร์ด้านนี้นะครับเวลาเราใส่เกียร์นะครับ มันจะสับนะครับมีก้ามปูเหมือนเกียร์รถเครื่องนี่เลยนะครับแต่มีแค่เกียร์เดียวนี่เดี๋ยวผมจะสับนะครับเดี๋ยวดูหัวเพลาคว้านจะหมุน นี่ใช้ได้แล้วเห็นไหม แต่นี้หัวเพลาคว้านหมุนนะครับเปิดหัวเพลาแล้ว ต่อไปมาดูออโต้ครับออโต้ตัวนี้นะครับพอผมสับเข้าไปเฟืองมันจะไปหลุดนะครับ หลุดออกจากกันนะครับมาเกาะเฟืองตัวนี้นะครับจะดึงให้ตัวนี้ขึ้นลงได้อ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้ เอาลงก่อนนะครับ เอาลงก่อนเดี๋ยวทำขึ้นให้ดูเดี๋ยวงงอีกนะครับปกติแท่นคว้านเอ๊ะทำไมมีแต่ลงนะครับเพิ่งเห็นของช่างต้อมที่แรกนะครับมันขึ้นได้นะครับ นี่ หมุนลงมานะครับนี่ครับ ออโต้ลงมานะครับตั้งศูนย์ยังไม่ได้ใส่นะครับต้องใช้เกตั้งศูนย์ด้านบนอีกนะครับ เวลาคว้านนะครับก็ดูเข็มไดอันเกตง่ายๆนะครับอันนี้ลงนะครับ นี่ ลงนะครับ อ้าวเดี๋ยวดูขึ้นเดี๋ยวดูขึ้นนะครับ เมื่อกี้ลงนะครับดูขึ้น อ้าวนี่ครับ ขึ้นนะครับหมุนกลับแล้วเป็นไง ดึงขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยเลยนะครับนี่ เมื่อกี้หมุนทวนเข็มอยู่เลยนะครับอันนี้หมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วนะครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นไงของผม ขึ้นลงได้นะครับแท่นผมนะครับลงได้ขึ้นเองได้นะครับ ดู ทีนี้ปิดเครื่องก่อนนะครับ มาดูลงกันบ้างนะครับ มาดูขาลงนะครับ อันนี้ก็คว้านลง นี่ครับ อันนี้ลงนะครับมานี่แล้ว นะครับนี่ เดินไม่หยุดนะครับเฟืองเขาเกาะดีนะครับเดินไม่หยุดนะครับกำลังดีมาก อันนี้คว้านลงนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับงานเดินได้ปกติแล้วนะครับอะไหล่ซิ่งส่งมาทำได้เลยตัวนี้ก็ ถ้าไม่หยุดตัวนี้นะครับกึกแบบเร็วนะครับ ตกกระจายนะครับสับไม่ทันก็สับตัวนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมมันก็หยุดแล้วไม่เดินแล้วแต่หัวยังหมุนอยู่นะครับ นี่ไม่เดินแล้วนะครับแต่สับตัวนี้หัวเพลาจะหยุดหมุนนะครับ แบบว่าเราคว้านเกินไปกินเหล็กแท่นเทินอะไรเงี้ยเราก็หยุดได้นะครับ ถ้าหยุดตัวนู้นไม่ทันบางทีอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็วิ่งมานะครับดึงนี่ได้หยุดเลยเห็นไหมครับ นี่หลังจากผมเปลี่ยนหัวเพลาไปนะครับคว้านนิ่มเลย นี่ครับ หัวนิ่มเลยนะครับแล้วก็แกนไม่สั่นนะครับตอนแรกมันสั่นอยู่เพราะว่าหัวเพลาตัวนี้มันสึกนะครับ นะครับลอกไม่หมุนนะครับแก้ไขก่อนนะครับลูกปืนตัวตั้งไม่หมุนนะครับเดี๋ยวสายพานสีร้อนสึกไวนะครับ ขันแน่นไปนะครับคลายหน่อยครับนี่เป็นไง เป็นไงหมุนแล้ว ต่อไปก็ใส่ตัวตั้งศูนย์นะครับ ตัวนี้ตัวตั้งศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปทั้งคว้านนี้แหละนะครับยังไม่ได้หยุดเครื่องเลย เป็นไงนี่ครับแล้วขันน็อตเข้าไป เดี๋ยวหยุดเครื่องก่อนนะครับ ตัวตั้งศูนย์ตัวนี้นะครับก็จะ สังเกตตัวนี้นะครับ มันจะสัมพันธ์กับด้านล่างนะครับนี่ครับ เวลาตั้งศูนย์ด้านล่างตัวนี้มันจะดันขึ้นมาทำให้เราตั้งง่ายเวลาคว้าน นะครับก็อันนี้เป็นแนวทางเผื่อใครอยากมีนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ตั้งแต่ได้แท่นคว้านแท่นขัดมานี้ก็ลืมตาอ้าปากได้เลยครับเพราะว่างานคว้านมีทุกวันตีปอกมีทุกวันนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับถ้าเราทำดีนะครับรักษาคุณภาพไว้ นะครับเรื่องราคาไม่แพงมากแล้วก็ ทำรับปากเขาอ่ะก็คือวันนี้เสร็จพรุ่งนี้เสร็จอ่ะอย่าให้เกิน2วัน3วันนะครับ ถ้าเกิดนัดรับปากเขาไว้เสร็จนะครับแล้ว นานหลายวันนะครับให้เราทำดีแค่ไหนแต่ช้าเนี่ยก็ไม่มีใครมาทำกับเราหรอกครับเพราะว่าทุกคนนะครับทำนะครับก็ต้องการดีด้วยเร็วด้วยแล้วก็ ราคาไม่แพงด้วยนะครับแต่บางคนราคาแพงสู้ได้นะครับขอให้งานดีกับเร็วนะครับเพราะว่าเขาต้องไปกินไปใช้เหมือนกันครับต้องไปทำให้ลูกค้าเหมือนกันไปคิดเงินลูกค้าเหมือนกันนะครับอย่างเขาลื้อรถมาเนี่ยรอเราคว้าน3วันเนี่ยโอ้โห3วันเขาใช้เงินกันเท่าไหร่แล้วครับ คว้านรถคันทำคันหนึ่งก็จะได้ค่าแรง500 พันนะครับไล่แล้วไล่อีกนะครับ ก็อันนี้นะครับ ผมถึงนะครับ รีบเร่งซ่อมนะครับก็เฟืองมันสึกบูชสึกนะครับรีบทำเลยนะครับเป็นห่วง FC ทุกท่านนะครับแล้วก็เป็นห่วงลูกค้าช่างด้วยที่ส่งมาทำกันนะครับที่ส่งมาคว้านกันตีปอกกันบ่อยๆเยอะๆนะครับก็หยุดงานไปวันหนึ่งนะครับไปทำตัวบูธนี่อยู่ก็ใช้เวลาเยอะแล้วนะครับกว่าจะวิ่งไปเอาอีกนะครับอะไรอีกนะครับ ก็ อยากเร่งให้ทุกท่านนะครับเห็นใจทุกท่านนะครับอาชีพช่างอาชีพเดียวกันนะครับ แต่ว่าผมมีครบแล้วครับเครื่องมือครับตอนนี้ ก็ ใช้ไปนะครับซ่อมไปนะครับทำได้นะครับ มีอะไรก็ไม่เท่ามีความรู้นะครับมีความรู้ติดตัวไว้เยอะๆนะครับอยู่ที่ไหนก็ไม่ลำบากนะครับก็ สุดท้ายนะครับขอแฟนๆ FC นะครับฝากกด Subscribe กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ